กิเลสตัณหา คือยาพิษ ในโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็วใบนี้ เราทุกคนต่างกำลังวิ่งไล่ตามบางสิ่งบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง ชื่อเสียง หรือแม้แต่ความสุขชั่วคราว แต่เคยสังเกตไหมครับว่า ยิ่งเราวิ่ง ยิ่งเราไขว่คว้า ทำไมบางครั้งเรากลับรู้สึกว่าใจของเรายิ่งว่างเปล่า ยิ่งเหน็ดเหนื่อย เหมือนเรากำลังดื่ม ยาพิษที่มีรสหวาน กิเลสและตัณหา คำสองคำนี้มักจะถูกมองว่าเป็นเรื่องของพระ เรื่องของธรรมะที่ไกลตัว แต่ในความเป็นจริงแล้วมันคือเงาที่ตามติดเราทุกคนอยู่เสมอ กิเลส คือความอยากได้ อยากมี อยากเป็น ส่วนตัณหา คือความทะยานอยากที่ไม่รู้จักพอ เมื่อสองสิ่งนี้มารวมกัน มันจะกลายเป็นพลังขับเคลื่อนที่น่ากลัว ที่สามารถพาเราไปสู่ความสำเร็จ และในขณะเดียวกัน ก็สามารถทำลายชีวิตของเราได้เช่นกัน ลองจินตนาการถึงตัวอย่างใกล้ตัว ในโลกโซเชียลมีเดีย เราเห็นชีวิตที่สวยงามของคนอื่น เราเห็นพวกเขาไปเที่ยวในที่ที่เราอยากไป กินในสิ่งที่เราอยากกิน เราเกิดความรู้สึก อยากเป็นแบบเขา เราเริ่มซื้อของที่ไม่จำเป็น เริ่มใช้เงินเกินตัว เพื่อที่จะสร้างภาพลักษณ์ที่เราไม่ได้เป็น เพื่อที่จะได้รับการยอมรับจากคนที่เราไม่รู้จัก ความสุขที่ได้จากยอดไลค์ ยอดคอมเมนต์ เป็นเพียงความสุขฉาบฉวย ที่หลังจากนั้น เรากลับต้องเผชิญกับหนี้สินและความรู้สึกว่างเปล่า นี่คือพิษร้ายจากความอยากที่มีชื่อว่า ตัณหา กิเลสและตัณหา เปรียบเสมือนน้ำทะเล ยิ่งเราดื่ม เราก็ยิ่งกระหาย มันคือกับดักที่ทำให้เราต้องวิ่งอยู่ในเขาวงกตที่ไม่มีทางออก เราใช้ชีวิตเพื่อสะสมสิ่งที่อยู่ภายนอก แต่ลืมไปว่าความสุขที่แท้จริงต้องมาจากภายใน แล้วเราจะทำอย่างไร เมื่อยาพิษนี้มันน่าลิ้มลองเหลือเกิน คำตอบไม่ได้อยู่ที่การปฏิเสธความอยากทั้งหมด เพราะความอยากคือแรงผลักดันให้เราพัฒนาตัวเอง แต่คำตอบอยู่ที่การ เข้าใจ และ ควบคุม มัน ฝึกที่จะหยุดและสังเกต ในแต่ละวัน ลองหยุดพักสักครู่ แล้วถามตัวเองว่า สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ สิ่งที่เรากำลังอยากได้ มันมาจากความจำเป็นจริงๆ หรือมันมาจากความอยากที่เกิดจากการเปรียบเทียบกับคนอื่น พอใจในสิ่งที่มี ลองมองดูสิ่งดีๆที่เรามีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพที่ดี ครอบครัวที่อบอุ่น หรือเพื่อนที่ดี การรู้จักพอจะทำให้ใจเราสงบและมีความสุขได้อย่างแท้จริง หาความสุขจากภายใน ลองทำกิจกรรมที่ไม่ได้มีผลตอบแทนเป็นตัวเงิน เช่นการอ่านหนังสือ การทำสวน การทำสมาธิ สิ่งเหล่านี้จะช่วยเติมเต็มความสุขจากภายใน ทำให้เราไม่จำเป็นต้องพึ่งพาความสุขจากภายนอกอีกต่อไป กิเลสและตัณหา อาจเป็นยาพิษ แต่หากเราเรียนรู้ที่จะทำความเข้าใจมัน เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับมันอย่างมีสติ มันอาจจะไม่ได้เป็นยาพิษที่ทำลายเรา แต่เป็นบทเรียนที่ทำให้เราได้ค้นพบความสุขที่ยั่งยืนในที่สุด